ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งด้านการเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา และอาณาจักรกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปอย่างกว้างไกลไพศาล
ท่านครับขออนุญาตครับงานวันนี้ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่มากท่าน
โอ้ยิ่งใหญ่มาก
อยากจะพูดอะไรไหม
ยิ่งใหญ่มากเพราะว่า ก็ เป็นเรื่องที่ควรจะยิ่งใหญ่เพราะว่ามวยไทยมันก็ยิ่งใหญ่จริงๆแล้ววันนี้เราก็มาทำให้มวยไทยเนี่ยได้ เป็นที่ประจักษ์ทั่วโลก ผมว่าถ้าทำอย่างนี้ทุกปี มวยไทยก็ เข้าในหัวใจคนทั้งโลก
ครับผม ครับเนื้อหาต่างๆที่นำเสนอค่อนข้างจะเป็นการ เทิดทูนสถาบันมากท่านอยากจะพูดเรื่องนี้ยังไงหน่อยๆไหมครับ
มันก็เกี่ยวข้องกันเพราะว่ามวยไทยกับทหารกับสถาบันแยกกันไม่ออก
อือฮึ
พระมหากษัตริย์ก็ ชอบมวยไทยแล้วก็ชกมวยไทยถูกไหมฮะแล้วมวยไทยก็เป็นพื้นฐานของการต่อสู้ นักสู้ก็คือทหาร อาวุธสิ่งแรกของมนุษย์ก็คือหมัดเท้าเข่าศอก ก่อนจะมาเป็นดาบเป็นปืน เพราะนั้นเนี่ยมันแยกไม่ออกเพราะนั้นก็งานวันนี้ก็จัดได้สมบูรณ์แบบ เชื่อมโยงทั้ง เทิดทูนสถาบัน ทั้งทหารทั้งมวย ว่าจะได้ดี
ครับอยากจะพูดอะไรถึงคนไทยทั้งประเทศหน่อยครับเกี่ยวกับงานวันนี้ครับ
ครับ ก็อยากให้คนไทยภูมิใจใน มรดกทางวัฒนธรรมคือมวยไทยแล้วก็ช่วยกันส่งเสริมรักษา มวยไทยวันนี้เนี่ยนอกจากเป็นกีฬาสนุกสนานแล้วเนี่ยแปลงมาเป็นเงิน แปลงให้มันเป็น เศรษฐกิจเป็นรายได้ของประเทศ ที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้
ทรงพระเจริญ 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 อักษรศาสตร์แรกแห่งสยามประกอบด้วยพุสีทอง รัชสมัยของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช เป็นยุคที่กรุงสุโขทัยเฟื่องฟู และเจริญขึ้นกว่าเดิมเป็นอันมาก ระบบการปกครองภายใน ก่อให้เกิดความสงบสุขเรียบร้อยอย่างมีประสิทธิภาพ มีการติดต่อสัมพันธ์กับต่างประเทศ ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมือง ประชาชนอยู่ดีกินดี สภาพบ้านเมืองก้าวหน้าทั้งด้านการเกษตร การชลประทาน การอุตสาหกรรม และการศาสนา และอาณาจักรกรุงสุโขทัยได้ขยายออกไปอย่างกว้างไกลไพศาล และนี่คืออยุธยาศึกยุทธหัตถีประกอบด้วยผู้สีแดง พระมหากษัตริย์ผู้ทรงกอบกู้เอกราชของชาติไทย ภายหลังที่เสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งในรัชสมัยของพระองค์ ทรงทำการศึกสงคราม และเอาชนะข้าศึกหลายครั้ง ครั้งสำคัญที่สุดคือในปีพุทธศักราช 2135 พระมหาอุปราชของพม่าได้ยกทัพมาตีไทย พระองค์ ทรงชนช้างกระทำยุทธหัตถี และได้เข้าฟันมหาอุปราช สิ้นพระชนม์บนคอช้าง จนทำให้ทัพพม่าลุกลานไทย ไม่ได้อีกและเลิกทัพกลับไป และนี่คือวรรณคดีและศิลปะของเมืองอยุธยาประกอบด้วยผู้สีเขียว สมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 4 ของราชวงศ์ปราสาททอง ทรงเป็นพระโอรสของพระเจ้าปราสาททอง และพระนางเจ้าสิริกัญญาณี พระราชสมภพในปี 2175 เสด็จขึ้นครองราชสมบัติเมื่อวันที่ 15 ตุลา ปีพุทธศักราช 2199 มีพระนามจารึกในพระสุพรรณบัตรว่า สมเด็จพระรามาธิบดีที่ 3 เป็นพระมหากษัตริย์ลำดับที่ 27 แห่งกรุงศรีอยุธยา และนี่คือกรุงธนบุรี เมืองหลวงแห่งสยามประกอบด้วยผู้สีส้ม การกู้เอกราชเมื่อปีพุทธศักราช 2309 พม่ายกทัพมาตีกรุงศรีอยุธยา ในสมัยพระเจ้าเอกทัตและได้เสียกรุงแก่พม่าเป็นครั้งที่สองในปีพุทธศักราช 2310 และการที่ประเทศไทย มีความเป็นปึกแผ่นมั่นคงเรื่อยมานั้น ก็เนื่องมาจาก พระมหากษัตริย์ไทย ได้ออกนำทัพสู้ศึกด้วยพระองค์เองมาทุกยุคทุกสมัย